ปัญหายางชอบขาด พอใช้ใช้ไปแล้วก็ยางขาด พอมีรอยแหว่งนิดเดียว ใช้อีกไม่นาน มันก็จะวิ่งแล้วขาด เป็นลักษณะแบบนี้ วิธีแก้ปัญหาก็คือ เปลี่ยนยาง ปัจจุบัน ยางหนังสติ๊ก ก็มีหลายแบบหลายอย่าง เช่นอันนี้ก็จะเป็นยาง หนังสติ๊ก ที่ มีลักษณะพิเศษคือยืดได้เยอะ ยืดมันจะใสๆหน่อย ยืดได้เยอะ ส่วนยางแบบนี้ก็คือเป็นยางหนังสติ๊กจีน มีลักษณะแบน ยืดได้เยอะเหมือนกัน แต่ยางแบนเนี่ยถ้าเกิดว่ามีรอยนิดเดียวมันก็จะขาด แล้วก็ ขาดง่ายกว่า ชนิดนี้จะเหนียวกว่า แล้วก็จะมียางกลม ยางกลม 5 มิล จะมีแบบรูใหญ่รูเล็ก อันนี้ 5 มิล รูใน 3 มิล ส่วนแบบนี้ 5 มิลเหมือนกัน แต่รูในแค่มิลเดียว มิลหรือ 2 มิล มันจะออกตันๆหน่อย จะหนาๆหน่อยไม่ตัน แต่หนาหน่อย มีรูอยู่นิด จะแตกต่างกัน ส่วน ถ้าเกิดปัญหาก็คือยางเปื่อยบ่อยๆ ไม่อยากจะเปลี่ยนยางบ่อยๆ วิธีแก้อีกวิธีหนึ่งก็คือ ใช้ยางรัดของ ผูกต่อเนื่องกัน มาใช้แทน ยางหนังสติ๊กได้ ก็วิธีทำก็คือ จับยางมา5 เส้น ที่เห็นเป็นขาวๆนี่เป็นแป้งเด็ก เอามา โรยกันยางเปื่อย จะได้เก็บไว้นาน จับ5 เส้น แล้วก็ 5 เส้น อย่างละ5 เส้น แล้วก็สอดเข้าไป สอด เสร็จปุ๊บก็ เอามาคล้องตัวมันเอง รัด ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ 5 เส้น แล้วเราก็ทำต่อไปเรื่อยๆจนได้ ความยาวที่ต้องการ 1 2 3 4 5 5 เส้น พอสอด รัด แล้วก็ดึง ยางแบบเนี้ย ข้อดีของยางการใช้ยางแบบนี้ก็คือ 1 ประหยัดถูกและหาง่าย ถ้าเราต้องการเพิ่มแรงเราก็เพิ่มเป็น 6 หรือ 7 เส้น ได้ถึง 10 เส้นเลย แล้วก็ใช้วิธีรัดแบบนี้ เวลาขาดมันจะขาดทีละเส้น แล้วมันจะไม่หลุด แล้วจะไม่ดีดเข้าลูกตา ใช้ได้นานทนแล้วก็นิ่ม ยืดได้เยอะ ซึ่งคุณสมบัติพิเศษแบบนี้ คือ หน้าตามันไม่สวยงามแต่ คุณประโยชน์มันเยอะ ลักษณะเด่นมันเยอะ และที่ชอบมากที่สุดก็คือเวลามันเปื่อยมันจะขาดทีละเส้น แล้วทำให้เราสามารถรู้ตัวก่อน แล้วก็ไม่เป็นอันตราย ไม่ดีดเข้าตา เราสามารถที่จะดึงได้จนสุดความยืดของมัน แล้วก็หาง่ายด้วย เหมาะสำหรับการเอามาใช้ทำหนังสติ๊ก แล้วก็ ปลอดภัย ค่อนข้างจะปลอดภัย ก็เดี๋ยว จะต่อให้ได้ ความยาวของหนังสติ๊ก ตอนซื้อเราก็ซื้อ ยกถุงมา อันนี้เป็นวงเล็ก วงใหญ่ก็ใช้ได้ ไม่ต้องผูกเยอะแต่วงเล็กก็ต้องผูกเยอะหน่อย อันนี้ซื้อมาใช้ ถุงก็ประมาณ60 บาท ราคา60 บาท ซื้อมาแล้วเราจะกลัวมันเปื่อย เราไม่แช่ตู้เย็น เราก็เอาแป้งเด็กอะ หยอดลงไปหน่อยแล้วก็ขยำขยำขยำให้มันฟุ้งข้างใน เพื่อที่ไม่ให้มันยางมันเปื่อยเร็ว มันเป็นวิธีการ รักษายางเนื้อยางไม่ให้มันเปื่อย เป็นวิธีการเดียวกับ ยางในมอไซค์ สังเกตได้ถ้าเกิดเราผ่ายางในมอไซค์ออกมาข้างในจะเป็นแป้งขาวๆ ซึ่งมันเป็นเทคนิคจาก โรงงาน โรงยางทำมอไซค์ พอดีน้องก็ทำอยู่ที่ โรงงานทำ ยางรถมอเตอร์ไซค์ ก็เลยเอาเทคนิคนั้นมาใช้แล้วมันก็ใช้ได้ดี ถุงนี้ซื้อมาปีนึงแล้วยังไม่เปื่อยเลย ยังยืดได้ปกตินะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วมันก็จะพังไปตามธรรมชาติของมันเองสุดท้ายเราก็ยื้อชีวิตมันไม่อยู่มันก็จะเปื่อย แต่ก็ยังดีกว่าที่เราไม่ทำอะไรเลย ถ้าเราไม่ใช้แป้งเราก็สามารถเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ทั้งถุงนี้ได้เลยเวลาใช้เราก็ออกมาใช้ อันนี้คือ ยางรัดของซึ่งมันหาง่ายเราจะซื้อเป็นขีดก็ได้ ขีดก็ไม่กี่ตังค์10 บาทเราก็ได้สามารถเอามาใช้ได้แล้ว ถ้าเราไม่ยกถุงแบบนี้เราก็ซื้อเป็นขีด ยางวงเส้นใหญ่ก็จะดีกว่า อันนี้เรามีเส้นเล็กเราก็ใช้เส้นเล็ก ระยะยืด75เราก็จะใช้ประมาณ7ช่วง1 2 3 4 5 6 7ช่วงยางอันนี้เป็นยางวงเล็กก็7ช่วงพอดี7ช่วงหรือ6ช่วง6ช่วงก็จะแข็งหน่อย เวลาผูกหนังรองเราก็ ทำง่ายๆก็คือ ยัด ทั้งหมดเข้ารู เราก็คล้อง ก็เรียบร้อยและอีกด้านหนึ่งเราก็สามารถเอา ตรงเนี้ย ไปมัด กับปลาย ถ้าเป็น ปีกลักษณะนี้ครับ เราก็ใส่ เข้ารูไปเลย ตรงนี้เราก็ผูกปม แล้วเราก็ เห็นนะ อันนี้ก็จะเป็นปีก โค้ง เป็นปีกเข่าโค้ง ตัวใหม่ ซึ่งวิธีการใส่ยางก็จะง่ายกว่าเดิม ก็คือมีรูใหญ่ มีรูใหญ่แล้วก็มีรูเล็ก3รู เราออกเราก็สามารถเอาออกง่าย คือดึงขึ้นไป แล้วก็ลอดรูออกไป เอาไว้ใช้ยิงกระสุน นี่อันนี้ ผูกปมสัก2ปมก็ได้หรือปมเดียวก็ได้ แล้วเราก็ยัดมันเข้าไป ยัดเสร็จปุ๊บเราก็ ลากมันลงมาตามร่อง แล้วเราจะเอาไว้ช่วงไหน เราก็ ดึงกลับมาไว้ อันนี้เราเอาไว้ตรงกลาง ไว้ลูกกลาง ปีกแบบนี้สามารถ ใส่ยางได้3คู่6เส้น คล้ายๆปีก ลักษณะคล้ายๆ ปีกของปืนหนังสติ๊กจีน เพียงแต่ทำเอง เพราะว่า ซื้อเขามันก็แพง ทำเองก็ไม่ยาก เจาะรูแล้วก็ผ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ยางแบบเนี้ย ยางรัดของเนี้ย ถ้าเกิดว่ามันขาดตรงช่วงไหนมันขาดเราสามารถซ่อมได้โดยการเอา ยางเนี้ย มาผูกเชื่อมเพิ่มให้กำลังมันเท่าเดิมให้แรงดึงมันเท่าเดิม สมมุติว่ามันขาดช่วงนี้ขาดไปเส้นหนึ่ง เราก็สามารถเอาเส้นยางอันเนี้ย ผ่าแล้วก็ผูกข้อนี้ผูกข้อนี้ผูกข้อนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็เรามาผูกข้อนี้ แล้วก็ดึงให้มันหย่อนเท่าๆกันให้มันตึงเท่าๆกัน เราก็สามารถซ่อมได้ เป็นช่วงๆ นี่คือลักษณะเด่นของยาง แล้วก็เราสามารถเพิ่มแรงได้เยอะ ก็คือได้ถึง10เส้น 12เส้น เพื่อจะให้ยางมันแข็งขึ้น แล้วก็ นี่คือคุณสมบัติแล้วก็หาซื้อง่ายที่สำคัญ แล้วก็ใช้ได้ดี ถ้าเป็นหนังกระติกก็ยิงแม่น เพราะว่ามันจะไม่แข็งกระด้าง มันจะนุ่ม เพียงแต่ความแรงมันจะสู้ ยางหลอดกลม1 เซนไม่ได้ เพราะยางหลอดกลม มันจะแข็งกว่า แต่มันจะกระด้างกว่า อันนี้มันจะเป็นอิสระแต่ละเส้นน่ะ เวลาดึงแล้วหดมันจะเป็นอิสระ มันจะไม่สะบัด มันจะกระจายแรงสลายแรงไป ในระหว่างมันหดตัว แรงที่เป็นแรงสะบัดแรงสะเทือนแรงสะท้าน สังเกตได้ถ้าเกิดเราดีดเราดึงตึงๆแล้วเราปล่อยอ่ะ มันก็ ความรู้สึกมันจะไม่มีแรงรีคอย กลับมาที่กระบอกปืน แต่ถ้าเป็นยางแบบเนี้ยมันจะมีแรงสะท้านกลับ มันจะมีแรงสะบัดสะท้านกลับ แต่ก็ แล้วแต่ความชอบความสะดวก เพราะยางแบบนี้ใส่แล้วมันจะดูไม่ค่อยสวยงามดูแล้วแบบ ดูเป็นของถูกไม่มีราคา แต่ ผลของการใช้งานมันคล้ายๆกันเหมือนกัน ยิงปลาได้เหมือนกัน ถ้าจะให้ดีก็ต้องเป็นยางวงใหญ่ ถึงจะ ดูดีกว่าดูสวยกว่า แต่ก็ยืดได้เหมือนกัน แล้วก็ แนะนำปีก โค้ง อันนี้เป็นปีกที่ ทำออกมาใหม่ เพื่อที่ เอามาใช้กับ การยิงกระสุน การยิงลูกเหล็ก แล้วก็สามารถถอดเข้าถอดออกง่าย เคย ทำมาแล้วก็ทำคลิปให้ดู คลิปก่อนๆ ก็ เรียกว่าปีกเขาควาย เป็นปีกเขาควาย เป็นลักษณะคล้ายๆง่ามหนังสติ๊ก เวลายิงหนังรองมันจะไม่ลงมาเสียดสีกับราง ทำให้วิถีกระสุนเปลี่ยนทิศไป ลักษณะการยิงมันจะลอดช่องเข้าไป แต่ถ้าเราใช้ ตัวเชือกเนี่ย โอกาสที่หนังรองมันจะมาเสียดสีกับราง เนี่ย เวลามันวิ่งมันจะวิ่งเนี่ย มันจะสีกับรางแล้วทำให้วิถีกระสุนเปลี่ยน แต่ก็ไม่มาก มันจะมีแรง ฝืด แต่ก็ไม่ถือว่าเป็น ผลเสียอะไร แต่จะให้ดีจริงๆก็คือ ยกรอยมันขึ้นมา ยกรอยมันขึ้นมาเหนือราง หรือไม่ก็เสมอราง ทำให้การยิงเสถียรกว่า ปีกเนี่ย เราสามารถปรับสูงปรับต่ำได้ ถ้าเราจะยิงลูกศรด้านท้ายเราก็ปรับลงมาต่ำหน่อย วิธีกระสุนมันก็จะวิธีลูกศรมันก็จะวิ่งไปตามราง แต่ถ้าเราจะยิงนก ยิงกระรอกเราก็ดึงขึ้นมาให้มันสูงนิดนึง ให้ยาง มันวิ่งอิสระไม่ไป สีคล้ายๆหนังสติ๊กจีน ก็คือมันจะไม่วิ่งตามรางมันจะวิ่งตามอากาศวิ่งเป็นเส้นตรง แล้วก็ปล่อยหนังรองพอลอดช่องไปปุ๊บมันก็จะสะบัดแล้วก็ปล่อยหนังรองมา หนังรองก็จะแบะออกอย่างนี้แล้วก็จะดันกระสุนส่งไป นี่คือข้อดีของปีก เขาควาย เป็นลักษณะโค้งคล้ายๆเขาควายเขางัว จะเรียกว่าง่ามโค้งก็ได้ เรียกว่าปีกเขาควายก็ได้ หรือจะเรียกว่าปีกโค้งก็ได้ไม่ผิดแล้วแต่จะเรียก แต่มันก็จะมีคุณสมบัติ ข้อดีและข้อเสียของมันอยู่ ข้อเสียก็คือมันทำยาก กว่าปกตินิดนึงเพราะว่ามันต้องดัดให้สองข้างเท่าๆกัน เคยทำเป็นเหลี่ยมแล้วมันไม่ค่อยสวยเป็นโค้งแบบนี้มันจะสวยกว่า แล้วถ้าเรา อยากจะได้ให้มันแข็งแรงเราก็เพิ่มความหนาของเหล็กเข้าไปความใหญ่ของแผ่นเหล็กเข้าไป แล้วก็เวลาทำเสร็จเราก็ไปเผาไฟแล้วก็ชุบน้ำมันก็จะแข็งขึ้นอีกนิดนึงอันนี้มันจะเป็นสแตนเลส ที่ใช้แผ่นเล็กเพราะว่าอยากจะให้มันเบา แล้วก็ เวลายิงจะได้สะดวกไม่หนัก ใส่อันนี้ใส่ได้3คู่ใส่ยางหนังกระติกแบบนี้ ยางหนังกระติกธรรมดาเนี่ยได้3คู่ รับแรงได้3คู่3คู่ก็เท่ากับ6เส้น6แรงดึงใส่ได้6แรงดึง ถ้าจะใส่สัก8แรงดึงหรือ10แรงดึงก็ต้องเพิ่มสแตนเลสตัวนี้ให้หนาขึ้นอีกหน่อย อันนี้ก็ แต่ความจริงแล้วยิงนกในระยะประมาณสัก15เมตรเนี่ย ใช้ ยาง ลักษณะแบบเนี้ยยางหนังกระติกธรรมดาก็สามารถ ยิงได้แล้ว15เมตร แต่ถ้าเกินกว่านั้นมันจะต้องเพิ่มแรงดึงเข้าไป ก็ต้องดูด้วยว่าเป็นลูกดินหรือว่าลูกเหล็กหรือว่าลูกแก้วก็เพิ่มยางตาม น้ำหนักของลูก ถ้าเป็น8มิลแล้วเราใช้ หนังยางที่มันใหญ่กว่านี้ที่เป็นยางกลมยางใหญ่ ลูกมันก็จะสะบัดปิ้นกระเด็น ไม่แม่นหรือไม่ก็บินเพราะลูกเหล็กมันจะหมุน เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเลือกใช้ยางเราก็ต้องเลือกให้เหมาะกับกระสุนของเราด้วย อันนี้จะเป็นหนังรองที่สารพัด ลูกกระสุนสามารถดันท้ายลูกธนูลูกหน้าไม้ แล้วก็ ลูกเหล็ก จะเป็นลูกเหล็ก8มิล6มิลจะเป็นเศษหินได้หมดเลยลูกหินลูกอะไรได้หมด ยิงได้ทุกลูกยิงลูกแก้วก็ได้มันจะไม่ปิ้นเพราะลักษณะมันเป็นจีบมันเป็นถุง มันก็จะไม่กิ้งไปไหน มันก็จะโดนห่อหุ้มไป แล้วตัวหนังรองตัวนี้ก็ไม่ได้รับแรงเป็นแค่ตัวพาลูกไปเฉยๆตัวที่รับแรงจริงๆก็คือตัวนี้ตัว แรงดึงรับแรงดึงจากยาง ตัวนี้ก็เป็นตัวห่อหุ้มลูกพาลูก หนังรองตัวนี้จะทำให้แม่นขึ้น ก็ มีอีกลักษณะหนึ่ง ก็คือ เป็นหนังรองที่ หนังธรรมดาปกติที่มันก็จะบาง เราก็สามารถซ้อนเข้าไปสองแผ่น เพื่อที่ทำให้มันเกิดความแข็งขึ้น ที่เหมาะกับการใช้กระสุน แล้วก็ เจาะรู เพื่อที่จะไม่ให้ลูกมันปิ้นเพื่อที่จะ บล็อกรูไว้บล็อกลูกไม่ให้ลูกมันปิ้นตอนเราใส่กระสุน อันนี้ก็เป็นหลักการพื้นฐานของการทำหนังรอง ก็คือลูกมันจะไม่กลิ้งไปไหน เปลี่ยนลูกใหม่ นี่ เวลาเราพับลงไป อันนี้ก็เป็น หนังรองแล้วก็ ส่วนรูนี่จะเป็นตัว ป้องกันการปิ้นของลูกเวลาเราใส่ปกติเราใส่แล้ว ลูกมันจะลื่น ไม่ปิ้นออกก็ปิ้นลงล่างพอเรามีรูมีห้องให้มัน